กลับเข้ามาสู่ช่วงนี้นะครับกับเสริมให้ปังครับที่เราจะนำศาสตร์แล้วก็เคล็ดลับต่างๆเนี่ยจะมาเสริมการใช้ชีวิตของคุณผู้ชมให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็ให้ใช้ชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์นะครับกับ iHair เรื่องผมไว้ใจเราหมดปัญหาผมร่วงผมล้านผมบางและหัวเถิกเห็นผลอาทิตย์ได้ใน2สัปดาห์ไม่เห็นผลยินดีคืนเงินครับในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องการใส่สีเสื้อต่างๆหรือว่าการใส่ชุดนะฮะให้สีนั้นเหมาะสมกับวันเกิดครับตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์และอยากจะไปทำธุรกิจไปขายงานหรือไปติดต่อสื่อสารให้มันคล่องแคล่วนะฮะแล้วก็ให้มันประสบความสำเร็จนะครับวันนี้เราก็อยู่กับนักวิเคราะห์ศาสตร์โหงวเฮ้งเช่นเดิมนะครับต้องขอต้อนรับคุณเอิงณัฐรสาคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
คราวที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมที่ชมบอกว่าเอ้ยลองเปลี่ยนสีกระเป๋าไปแล้วบอกว่าเอ้ยเห็นผลได้ดีมากเลยอ่ะ
อืม อื
บอกซับเข้ามาเรื่อยๆเหนียวซับ
ม แหม เหนียวซับเลยสีเขียวเหนียวซับ
เหนียวซับครับวันนี้เราจะพูดถึงวันเกิด
<laughs> ค่ะ
นะฮะก็คือคนที่เกิดวันไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
เวลาจะออกไปข้างนอกติดต่อสื่อสารหรือแม้แต่เกษตรกรเองนะครับที่ชมรายการอยู่นะฮะถ้าวันนี้จะไปค้าขาย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะหรือไปเจรจาธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยลองเปลี่ยนสีเสื้อดู
ใช่ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการ ใส่ไปแล้วให้คนอุปถัมภ์เมตตาทำอะไรก็สำเร็จ
ได้หมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
คืออย่างน้อยคนเมตตาเนี่ยเป็นชัยชนะอย่างหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ครับผมมาเริ่มเลยครับเกิดนะฮะอันนี้เกิดนะคนที่เกิดวันอาทิตย์
ค่ะ ค่ะวันอาทิตย์นะคะแนะนำให้ใส่เสื้อสีดำเทานะคะเวลาไปพบลูกค้าหรือติดต่อธุรกิจการงานต่างๆนะคะก็จะประสบผลสำเร็จค่ะ
ครับ ครับผม
และสีที่ไม่ควรใส่คือสีฟ้านะคะวันนั้น ถ้าจะออกไปพบใครไม่ควรใส่สีฟ้าไป
โอเคครับผม
นะคะ ส่วนมาต่อมานะคะวันจันทร์ค่ะควรใส่สีส้มค่ะ ค่ะแล้วก็สีที่ไม่ควรใส่คือสีแดงค่ะ
ครับ วันจันทร์
ใช่
ควรใส่สีส้มนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ไม่ควรใส่คือสีแดงนะคะจำจำ <laughs> จดจดจดเลยนะคะ
ครับ
ส่วนวันพุธกลางวันนะคะควรใส่สีเหลืองค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ที่ไม่ควรใส่คือสีชมพูค่ะ
ส่วนพุธกลางคืนล่ะครับผม
พุธกลางคืนนะคะควรใส่สีม่วงค่ะสีที่ไม่ควรใส่นะคะก็คือสีชมพูเหมือนกับพุธกลางวันเลยค่ะ
โอเคครับต่อครับ
ต่อมานะคะวันพฤหัสค่ะควรใส่สีเขียวค่ะ
ครับ
และสีที่ไม่ควรใส่ก็คือสีม่วงนะคะนะแล้วก็ต่อไปวันศุกร์ค่ะก็คือควรใส่สีฟ้าสีที่ไม่ควรใส่คือสีดำกับเทานะคะสองสี
ครับ
นะคะส่วนวันเสาร์ค่ะวันพิบัติเลยนะคะควรใส่สีชมพูนะคะจดเลยค่ะจดเลยนะคะ
ครับผมอันนี้ฟังอยู่เลยฮะ โอเคใส่สีชมพู
ใช่ค่ะควรใส่สีชมพูไปพบลูกค้าติดต่องานอย่าลืมนะคะ
ครับ
แล้วก็สีที่ไม่ควรใส่คือสีเขียวนะคะพี่บาสแยกออกเลยนะคะ
โอเค
แยกออกจากตู้เสื้อผ้าเลย
โอเค นะแต่ปกติก็ไม่ค่อยใส่สีเขียวเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนกันดู
อืมนะคะ ลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนก็คือแบบไม่ได้เสียหายอะไรถูกไหมคะอืม
และ ครับ จากที่ได้นำหลักต่างๆเนี่ยแล้วก็มาปรับใช้แล้วเนี่ยมีผลตอบรับของคนรอบตัวหรือว่าตัวเองที่มีการเปลี่ยนแปลงไงบ้างไหมฮะ
ค่ะ ก็มีก็บางเคสนะคะก็คือพอใส่ไปพบลูกค้าอย่างเงี้ยก็จะแบบ ลูกค้าก็จะตอบรับได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างนี้
คือบางทีมันดูเหมือนไม่มีเหตุผลนะ
ใช่ไม่มีเหตุผลแต่ก็งงๆเหมือนกันอืม
ใช่ฮะคืออย่างที่ถามคุณเอิงเมื่อกี้เพราะว่ามีคนใกล้ตัวเหมือนกันก็ลองเอาหลักคุณเอิงนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ไปเปลี่ยนดูว่าเป็นยังไงปกติบางทีไปหาลูกค้าเนี่ยยังไม่รู้หลักในการใส่ชุดนะฮะก็ไปแบบนี้แหละเอ๊ะทำไมลูกค้าคุยยากมากอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยแล้วมันดูติดขัดหมดเลยพอลองเปลี่ยนนิดนึง
อืม ค่ะ ค่ะ อือหือ อืม ค่ะ
นะหรือแม้แต่โหงวเฮ้งการแต่งหน้าทำผมเองเปลี่ยนไป่นิดนึงกลับเป็นว่าทุกอย่างเจรจาติดต่อง่ายมากขึ้น
ใช ค่ะ
ครับ
วันไหนที่แบบสมมุติว่าใส่แบบสีดำสีเทาไปพบลูกค้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบ
อือฮึ
หน้าหมองๆหน้าไม่ได้แต่งอย่างเงี้ย
อืม
เซ็ตแค่ผมอย่างเดียวอย่างเงี้ยก็
อืม
คุยก็ไม่ลูกค้าก็ไม่ประทับใจแล้วนะคะ
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าแว็บแรกที่เขาเห็นก็คือให้เขาประทับใจแล้วก็แบบ
ครับ ครับ
เออคนนี้น่าเชื่อถือนะคะเราสามารถร่วมงานได้อะไรประมาณนี้
และตามความคิดส่วนตัวเองของคุณเอิงคิดว่าการที่เราลองปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆเพื่อบุคลิกภาพเนี่ยมันมีผลไหมฮะ
มีผลนะคะก็คืออย่างที่บอกนะคะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นเลยว่า
ครับ
บุคลิกภาพของเรา ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารูปร่างหน้าตาการแต่งหน้าก็คือเป็นแว็บแรกที่ทุกคนต้องแบบมองจากภายนอกก่อน
อันนี้จริงนะบางทีเจอกันไม่รู้จักอะแต่เห็นหน้าแป๊บหนึ่งเราก็จะตัดสินไปก่อนแล้วว่า
ใช่ บางคนเดินผ่านใช่ค่ะบางคนเดินผ่านกันไม่ชอบหน้าคนนี้เลยอะไรอย่างนี้เพราะว่าบางทีแบบเขาแบบทำตัวหมองๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกัน
ดีหรือไม่ดียังไงบ้าง ครับ นะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะ ใช่
แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมของคุณผู้ชมนะฮะเราไม่ได้บอกว่าอย่างนี้คือดีมากหรืออย่างนี้คือไม่ดีนะฮะแต่เป็นศาสตร์
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ที่เรานำมาแชร์กันหลายๆศาสตร์นะฮะ
ใช่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะก็มา
ครับผมครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรอีกก็ต้องติดตามด้วยนะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมฮะอย่าเพิ่งหวังเชื่อเรื่องต่างๆแต่เราต้องทำตัวเองให้ดูดีก่อน
ค่ะ ค่ะ ใช
วัน่นี้ฮะเราจะดูดีจากภายในสู่ภายนอกด้วยตัวไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะวันนี้เราก็จะมีตัวบำรุงนะคะก็คือ A&N Collagen Mix นะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมเนาะนะคะก็จากปกติค่ะราคาข้างกล่องเลยนะ
ครับ อือฮึ
950 บาทค่ะ
ครับ
วันนี้เราลดเหลือ 450 บาทแล้วก็1แถม1นะคะแล้วก็ถ้าราคารวมแล้วจริงๆก็คือ
อือฮึ
1,900 บาท
โอ้
ก็ลดเหลือแค่ 450 บาทได้2กล่องเลยใช่ค่ะ
ช่องทางการติดต่อยังไงบ้างครับ
ก็คือโทรได้ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างเลยค่ะ
ครับผมบริการส่งทั่วประเทศไทยด้วย
ใช่ส่งฟรีนะคะเออ
ส่งฟรีด้วยใครสนใจนะครับก็โทรเข้ามาหรือว่าติดต่อตามที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณเอิงด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครั้งหน้าจะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกเคล็ดลับปังๆ
ค่ะ
นะเทคนิคโดนๆเดี๋ยวมาแชร์กันขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปลองเปลี่ยนสีชุดต่างๆให้เหมาะสมกับวันเกิดได้ด้วยนะครับเป็นการเพิ่มอำนาจวาสนาบารมีของคุณผู้ชมนะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ขึ้นอยู่กับตามความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกสักครู่กลับมาเจอกันช่วงหน้าพลิกดวงพลิกชีวิตครับ